สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกมเพื่อนเรนโบว์ เอาละตอนนี้เด็กนักเรียนทุกคนเตรียมขึ้นรถนะครับตอนนี้จะไปเที่ยวกันเอาเลยเราวิ่งวิ่งขึ้นมาเลยวิ่งขึ้นมาเลยเพื่อนๆเอาละครบสิบห้าคนละ ไปทัศนศึกษากันดีกว่า ไปเที่ยวที่สนามจุดจุด เอาแล้วบรรยากาศดูวังเวงมาก โลกแตก เฮ้ย มือใครอะมาหันลูกศร รถขี่มาแล้วนะครับ เอารถเลี้ยวลงตามลูกศรด้วย มีป้ายห้ามเข้าด้วยด้วย ป้ายอันตราย เอา เกิดอุบัติเหตุตอนนี้ เพื่อนโดนลากไป เฮ้ย ตอนนี้เรามาอยู่ห้องแห่งหนึ่ง นี่จะรับสู่การ ให้คุณช่วย จะมีกล่องต่างๆวางอยู่นะครับ เฮ้ย เสียงอะไรอะ บล็อกของฉันตกมา สิ่งที่คุณต้องทำคือหาพวกมันแล้ววางไว้ กับโชคดี เอาแล้ว สวัสดีเพื่อนทุกคน ทุกคนตอนนี้ตามหากล่องนะครับ กล่องจะมียี่สิบสี่กล่อง วิ่ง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 ต่างคนต่างวิ่งไปทางที่ตัวเองถนัด แล้วในตัวเราจะมีกล่องอยู่หนึ่งกล่อง เอาไว้หลบอะไรเนาะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอากล่องคลุมตัวด้วย วิ่งวิ่งวิ่ง เสียงดูวังเวงมากเงียบสงบมากเอาแล้วเจอหนึ่งกล่องนะครับ ตอนนี้ได้สองกล่องแล้ว เจอกล่องที่สองแล้ว วิ่งข้ามสะพานไปเราตามเราตามสาวน้อยคนนี้ไป ตอนนี้วิ่งอยู่บนสะพาน มีป้ายด้วย ประตูเอ้าประตูทางตัน <laughs> เฮ้ย นั่นคืออะไรสัตว์ประหลาดเหรอ เฮ้ยสัตว์ประหลาดเห็นเรามันจะทำอะไรอะครับ อืมเสียงดูวังเวงมาก ว้าวไม่นะ ทุกคนอยู่ในกล่องหมดเลยทั้งสามกล่องตอนนี้ อีกคนเปิดกล่องวิ่งหนีแล้ว อ๋อตอนนี้เรายังเปิดไม่ได้นะเพราะว่าอยู่ตรงหน้าประตูโอเควิ่งไปเลย มีเสียงมีเสียงกล่องคนนี้ดูเท่มากเลย เราก็วิ่งถือของไปเลยวิ่งไปตามทาง ห้องนี้มาแล้ว ห้องนี้มาแล้ว ไม่มีกล่อง ต่อมา ตอนนี้ทุกคนเอากล่องมารวมกันบนโต๊ะนะครับ ตอนนี้ได้สิบสองกล่องแล้ว อ๋อ ตรงนี้ทางตัน <laughs> ประตูตรงนี้เข้าได้ไหม โอเค เดินไปทางนี้ดีกว่า ทุกคนอยู่ในกล่องหลบนะ เหมือนจะได้ยินเสียงหน่อยๆ เสียงมาละ เฮ้ย อยู่ตรงไหนเนาะ ไม่นะ ค่อยๆคาน ค่อยๆคาน ค่อยๆกระเพื่อม ค่อยๆกระเพื่อม โอ้ ตอนนี้เร็วมาก ยี่สิบสาม กล่องแล้วนะครับ เหลือแค่กล่องเดียว ตอนนี้ผู้รอดชีวิตมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือเจ็ดคนแล้ว เราต้องห้ามให้ปีศาจตัวนั้นเห็นแน่เลย หลบในกล่องปลอดภัยที่สุดเลย เอาละ คลานเข้าไปในห้อง โอ้ เสียงไฟช็อตด้วย แฉะแฉะแฉะเลย เอ้า พบเพื่อนเราอีกคนนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพื่อนเราโดนจับได้อีกคนนึงอะ ต้องหานี่ไงเจอแล้วอีกหนึ่งกล่อง เอาละ ครบกล่องสุดท้ายทีนี้แล้วก็วิ่งกลับไปจุด ที่โต๊ะวางกล่องนะครับ ผมก็จะวิ่งกลับไปที่โต๊ะวางกล่อง จะรอดไหมเนาะ อยู่ตรงไหนเนาะ ข้างบนมีไฟฟ้าช็อต จะขึ้นไปข้างบนดีไหมนะ หรือว่าจะไปตรงนี้ดีเนาะ โอเค ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เอ๊ะ ไงดีอ่ะ ข้างบนดีกว่า ค่อยๆขึ้นไปบนไดไป มีน้ำรั่วด้วย อันตรายมากเลยเนี่ย เอาน้ำรั่วตรงไฟช็อต ระวังไฟช็อตด้วยนะครับ ถ้าตรงไหนมีไฟช็อตแล้วก็น้ำรั่วนี่ไฟอาจจะดูดและทำให้ช็อตได้ นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนวิ่งมาแล้ว เอาละ โอ้ห้องนี้ดูเงียบสงบมากเลย ตรงนี้ไม่มีแล้ว ตอนนี้เราต้องหาทางวิ่งกลับไปที่เดิมก่อน วิ่งไปที่โต๊ะ หาลูกศร ลูกศรสีฟ้าคือทางกลับนะครับ ถ้าได้ยินเสียงก็อยู่ในกล่องก่อน ปลอดภัยที่สุดละการอยู่ในกล่อง อ่า แถวนั้น แถวข้างนอกแน่เลย มาแล้ว อุ้ย ตกใจมากอ่ะ อื้อหือ ถ้าไม่เข้ากล่องนะ โดนกินแน่ มันไปแล้ว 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 โอเค ออกมาแล้ว โล่งใจ มาแล้ว มาแล้ว อยู่ในกล่องไปก่อน อยู่ในกล่องไปก่อน ถ้าได้ยินเสียงนิดหน่อยนี่ต้องอยู่ในกล่องเลยนะ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ระหว่างอยู่ตรงประตูนี่ อยู่ในกล่องปลอดภัยสุดนะ เพราะว่าจะจ้าเอได้ บางทีเสียง ไม่ได้มา แต่ว่าตัวอยู่หน้าประตูแล้ว เอาไอ้กล่องหนึ่งอยู่ตรงนั้น ล่วงไปปึ๊ก นี่เป็นไงล่ะ ถ้าวิ่งลงนะเรียบร้อยเลย ระวังไว้ระวังไว้ โอเค เจอกล่องนี้ละ เก็บกล่องนี้เลย โอเค อ่านั้นอันคือลูกศรทางกลับนะ ตอนนี้เราเก็บอะไรละ กล่องมีเกิดอีก นำไอเทมของคุณกลับไปที่โรงละครทำตามลูกศรสีฟ้า ต้องค่อยๆเดินไป ค่อยเดินไป ค่อยๆคลาน ค่อยๆค่อยๆขยื่น ค่อยๆขยื่น <laughs> โอเค เพื่อนได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินนะ โอเค ได้ยินครับ เสียงมันน่ากลัวมากๆเลย ค่อยๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไฟจะช็อตหรือเปล่านะ เฮ้ย ระวังระวัง คนเสื้อชมพูต้องระวังนะ อยู่กับผมได้ปลอดภัย ค่อยๆเดิน เอาละลูกศรสีฟ้า เราเจอทางที่จะไปส่งกล่องละ เสียงมา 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 ค่อยๆเดินกัน ตรงไหนเนาะ ค่อยๆขยื่น ค่อยๆขยื่น นี่ครบแล้วนะครับ กล่อง ผ่านด่านแรกแล้ว เย้ เอาแล้วจะเป็นปีศาจตัวที่สอง เฮ้ย แมลงมุมเหรอ เหมือนแมลงมุมมากๆเลยนะ อืม ตาโตมาก ตาโตโต ด่านต่อไปต้องเจอตัวนี้แน่ๆเลย ไปพักซะ พักผ่อนสักหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าคนนะครับ โดนจับได้ไปสาม โดนกินไปสามคน ตอนนี้ห้องพักผ่อน หาทุกคนพักผ่อนหน่อย ดูหนังกันดีกว่า พักผ่อนหน่อย พักผ่อนหน่อย เพิ่มพลัง เราต้องมาลุยกันต่อนะเพื่อนๆ <laughs> ผมขอนอนตรงนี้นะ ไม่แย่งเตียงผมนะ โอเค เตียงใครเตียงมันเลย แบ่งแบ่งกัน แบ่งเตียงคนละที่นะครับ <coughs> เสียงเหมือนกรีนตื่นแล้ว อ๋อ เจ้าตัวเมื่อกี้ชื่อเจ้ากรีนเนี่ย เพราะว่าตัวมันสีเขียว ไม่ต้องกังวลกับเขาหรอกแม้เขาจะตาบอด เขาจะจับคุณได้อย่าง ถ้าคุณไม่ ถ้าเขาไม่เห็นคุณ เอาละทุกคนเริ่ม เก็บกล่องอาหารนะ ฟู้ดแพ็ค อ๋อ เก็บกล่องอาหาร แปลว่าทุกคนหิวข้าวกันละ ทุกคนต้องกินข้าวกันนะ โอเค เราไปเก็บแบ่งกันเลย มีสิบห้ากล่อง ช่วยๆกัน สู้ๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้ผู้รอดชีวิตเหลือหก เอ้า เพื่อนโดนพบเร็วมาก ตอนนี้เหลือห้าคนแล้วนะครับ เอ๊ะ นี่เจอกล่องหนึ่งละ เฮ้ย อืม ตกใจเลยเกือบโดนเห็น ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเงียบไป เราต้องเงียบสงบไว้ไม่อยู่ในกล่องเนี่ยมันก็เงียบ มันเหมือนกับได้เคลื่อนที่แล้วนะมันยังไม่เดินมันยังเอะใจอยู่ คิดเอ๊ะใครมาทิ้งกระดาษรีไซเคิลกล่องตรงนี้วะ จะได้ยินไหมเนาะค่อยๆเดินค่อยๆคาน ค่อยๆคาน นิ่งไว้นิ่งไว้ หลบหลบหน่อยหลบมาหน่อยโอเค เกือบโดนจับได้เลย เอ้าเพื่อนโดนพบอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ ตอนนี้คาดว่าจะเหลือสี่หรือเปล่าหรือเหลือสามนะ แต่แต่ในตารางเห็นสี่คนนะ เอาห้องนี้ทางตันนี่นา ว่าเราทางตัน ตกใจเห็นเห็นรูปเราตกใจนึกว่าเดินมา วิ่ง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  เสียงเสียงดูหลอนมากค่อยๆคลานค่อยๆเคลื่อน ค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อน โอเคเห็นอีกกล่องนึงละ ตอนนี้เรามีกล่องขนมสองถุงละ เราต้องเอาขนมวิ่งกลับไปที่ เครื่องทำขนมนะครับดูกันว่าเราจะวิ่งไปได้หรือเปล่า ผมจะวิ่งไปได้หรือเปล่านะครับ หาอาหารกลับไปโรงละครตามลูกศรสีวิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียงมาแต่ไกลเลยต้องคอยฟังเสียงให้ดีนะครับจับจังหวะเสียงให้ดีว่าอยู่ทางด้านไหน ผมก็เล่นไม่เก่งหรอกเพราะว่าเพิ่งเล่นเหมือนกัน <laughs> ตกใจตกใจเสียงมากเสียงน่ากลัวมากครับ เอาทางตันนะตรงนี้ไม่น่ามีแล้วนะฝักบัวอาบน้ำ เสียงเสียงอยู่ใกล้ๆหน่อยแล้วว่าแล้วยี่ จะเอ๋พอดีเลยอย่านะอย่าเห็นข้านะอย่าเห็นข้านะ ไปไปชิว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  โอเค นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ไอปีศาจกระหลงโป้งไปเลยไอ้กระหลงโป้ง ไอ้กระหลงโป้ง ทำไมต้องมาจับตัวพวกเราด้วยเราทำอะไรให้หืม เราทำอะไรให้พวกแก เราแค่จะมาเที่ยวมาจับพวกเราขังไว้ที่นี่ได้ไงในโรงละครแห่งนี้ ตอนนี้เก็บได้ห้าแพ็คแล้วนะครับ เราเก็บเพิ่ม เก็บกล่องเพิ่มตอนนี้มีสองถุงละ มีสองถุงละ ค่อยๆเดินไป มีไหมเนาะ พักตรงนี้ก่อนตอนนี้ ต้องคอยระวังเสียงไว้นะครับว่าจะมาด้านไหน วิ่งวิ่งวิ่งตอนนี้เหลือสี่คนละ ตามลูกศรสีฟ้าไปเก็บที่โรงละครก่อนดีกว่า ข้างล่างจะเจอไหมนะฟึบลุ้นดวงนี่ไม่มี ไม่แน่เปิดประตูนี่มาจ้าเอกขึ้นมาทำไง <laughs> นี่ไงนี่ไงตามลูกศรสีฟ้าเลี้ยวขวา วิ่งตรงไปเลย ครับ อยู่ในกล่องอุ่นใจที่สุดแล้วตอนนี้ ครับ คุมโปงไว้คุมโปงไว้ ปีศาจเหมือนมันตาบอดกับหูไม่ได้ยินเนาะมันแค่ถ้ามันเดินชนมันน่าจะจับได้แน่เลยตอนนี้เหลือสองกล่องตรงนั้น ตอนนี้เหลือสามคนแล้วนี่ไงเครื่องทำขนมเจอแล้ว เอาละนี่เดินมา จะข้างดีนะที่อยู่ในกล่องอ่ะงั้นจ้าเอแน่นอน ทำให้ตกใจเรื่อยเลยไอ้บ้าบ้าไอ้บ้าปีศาจ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ต้องเอาขนมไปในถังก่อนจะได้กินข้าวกันเพราะตอนนี้ทุกคนหิวท้องแล้ว ท้องหิวแล้ว หาอาหารในโรงละครตามลูกศรสีฟ้า เอาละโอเคเหลืออีกห้ากล่องนะครับ ดูกันว่าจะผ่านด่านได้หรือไม่ โอ้เหลือสองคนแล้วว่ะ เก็บกล่องช้าแน่นอนเลยสองคนน่ะเหลือสองคนเหลือสองกล่องตรงนี้ด้วย เอาละได้อีกสองกล่องแล้วก็เป็นสิบสิบก็จะเป็นสิบเอ็ดสิบสอง ค่อยๆค่อยๆกระเพื่อมไม่เก็บเก็บตอนอยู่ในกล่องได้โอเคง่ายหน่อยทางนี้แต่กล่องนี้คงต้องเปิดกล่องแล้วก็โดดเอาแน่เลย เพราะว่ามันอยู่สูงอือ ฮึบ อือหือ อืมมีการเดินย้อนมาด้วยไอ้บ้าไปเลยไปเลยชิวชิวเอาละ ได้สิบสอง ค่อยๆคานค่อยๆคานไป ค่อยๆกระเตื้องให้เหมือนเหมือนของจะโผล่นะ แต่เก็บสองก่อน เราเอามาไว้ตรงตู้ขนมเพื่อนอีกคนนึงสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ตอนนี้เหลือสองคนแล้วครับ ตึบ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 เดินมาละเพื่อนอยู่ตรงนั้นด้วย กำลังจะเอากล่องมาไว้พอดี โอเค ได้อีกเป็นสิบสอง เราตรงเราก็ได้สิบสองกันนะเพื่อนตรงเพื่อนมีกี่กล่องไง ตอนนี้มีสิบสองแล้วเพื่อน โอเค โอเคเพื่อนอีกสามซองครบนะครับทุกคนเราได้กินขนมกันแล้ว อุ้ยต้องเป็นสอง สอง สองคนเราดิเพราะว่าเหลือผู้รอดชีวิตแค่สองคนเราละ อืมได้พักผ่อนกินขนมกันสักที โล่งเป็นอะไรที่แบบ เพื่อนเราแบบ โดนจับได้ไปเยอะมากเหลือสองคนเองอะ บางทีก็ได้อาจจะได้กินอาหาร ต้องระวังไว้นะตอนกิน ปีศาจจะได้กินอาหารได้หืม ไซโยนาระเลยที่เหลือ ด่านที่สามแล้วนะครับเหลือกันสองคนจะไหวปะเนี่ยยากขึ้นแน่เลย อ่านอนพักก่อนนอนพักในเตียงก่อน ศูนย์วิ เอาละ คืนนี้เมื่อคืน After you หลังจากคุณแก้ไขเครื่องจักร เห็นว่าทำไมคุณอยู่ที่นี่จริงๆอ๋อแสดงว่า ต้อง ทำเครื่องจักรเหรอ เอาละครับขอบคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าเนาะถ้าใครต้องการดู คลิปต่อไปก็ขอมาได้นะครับผม ขอบคุณครับ